สบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดีพ่อน่าไม่น่าแล้วก็สบายดีป้าลุงมาสุขุสุคนเด้อสบายดีมพื่อนทุกคนเดอ้บอบกว่าอยู่ฝั่งลราฝั่งไทยเนาะพี่น้องปู่อยู่ใกล้เลยอยู่ใกล้เนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวลวาวสาวึ้นใต้เด้อพี่น้องเดอ้อนนีิสาวลาวกับศิภาพี่น้องลงไปทางวัดพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในวัดแล้วก็สิภาพ,พี่น้องไปเบรราาิ่งสวนดอกไม้ไปเบิ่ง ดอกไม้ที่พระสงฆ์เผิ่นปลูกไว้พี่น้องแลวก็ลักๆแล้วเลยกาา็ซาลาสิพาพี่น้องลงไปเบ่งการสางหัวซิมพี่น้องหัวซิมภายในวัดบ้านเฮานี่แหละตอนนี้ซาลาวกําลังสิลงไปตอนนี้ก็เป็นเวลา1ิบโมงเข่งเลยพี่น้องเด้อซาลาวก,กาลังสิลงไปแสงแดดก็เริ่มแก่ขึ้นมาอะไรอะพี่น้องย่เดียตอนนี้ซาลา็กําลังสิลงไปไปไปเบ่งไปสม้มนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปใครยังไน,นตอนนี้ซลา,าวกาสีลงไปทางวัดคนเลยพี่น้องเนียเซิงเดดกเกเก,ก้าขึ้นเลยพี่น้องสิัดลงไปทางนี้ก่อนโบไปทางประตูใหญ่นักชีโค้งแลย วันนี้ซาลาก็สิภาพี่น้องเที่ยวส้มอันดอกไม้ก็เดินพี่น้องเดินนี่ดอกไม้ที่อันมีหญ้าเพิ่นซื้อมาให้ผสมเพิ่นเพิ่นสีเอาไปปลูกนะเพิ่นปลูกเลยเลยซาลาศ์ซื้อาไปเบิ่งว่าติดเลยบ่หรือว่าในได่งามเลยบอมืดไข่ลีเนาะให่ให้ฉนนี่โอ้ทองอุไล ไดอกเจีย้ยบคุณสิปลูกอยู่มุมนี้เนาะอันนี้ก็สิเป็นดอกเจีย้ยเด้อพี่น้องเด้อนี่เออดอกอันทองอุไรเด้อนี่เด้ดอกำลังติดกำลังงามอยู่นี่เด้อนี่กำลังขึ้นเพิ่นก็ใสยย่ฝุ่นใส่ยางเป็นตีเรียบร้อยเลยทางด้านนี้ก็สิเป็นดอกเจีย้ยนี่โอ้เพิ่นก็ปลูกหมอญยู่คันสมมุิว่าใหญ่ขึ้นมากกรสิงามได้กส็สิเป็นห่มเป็นเงาได้นี่เนี่เพิ่นก็ใส่ฝุ่นพวนดินอย่างดีพี่น้องนี่ พีใช้ย,ยิงเาเบิดโอ้เราค้นทางเห็นบะโอ้งามงามนี่ทางด้านนี้กระทองอุไลพี่น้องกำลังขึ้นเลยนี่เพิ่นกระปุกใส่คนละคางกะงามอยู่เมาะอยู่เดินนี่นี่อันนี้กระทงอุไลคือกันนี่เลนี่ทางด้านนี้กระสุนด,ดอกจี้อ่ะนี่เพิ่นกระปุกใส่ค้นทางทางออก วัดเบื้องใต้เบื้องกรุงค้ำใหญ่เบิดเท่านี้บรรยาบดิดโอ้ดีอันนี้ก็ต้นดอกจอี้๋เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยขึ้นมากกรสิเป็นห่มเป็นเงาอยู่ได้กำลังงามนี่นี่นงามอลไงามอลไเ,ลเลพิ่นใส่ฝุ่นพวนดินอย่างดีเลยพี่น้องกะว่ศีโบเหึงดอกก็คือสีเงาะงามขึ้นกว่าเก่าอันนี้ คักอยู่คักอยู่งามเลยวันนี้ซาลาศิพาพี่น้องออกไปหล่อเบืองทางด้านนะก็เด้อทางด้านนั้นซิมหัวซิมพี่น้องสิาพาไปหล่อเบิงหัวซิมก่อนว่าเพิ่นลงมือเห็ดลงมือสางหอดขันใดเลยนะไอซานเห็นยังโอ้ก็เรียกว่าเผาอีกยังสุดอก ถ่ายลง YouTube อยู่ยังนี่แหละให้พี่น้องบ้านเมืองเบิ่งนี่แหละนี่ฮะโอ้เจ้าคนล่อยยันผู้สาวมักบ่เจ้าก็ยังชีคิดมักผู้สาวอยู่นะเแถวเลยเ้าอันทำไมจุดขี้เงยเป็นควนยู่ตรวจตรวจอยู่เนาะเมื่อยก็นอนพักอยู่นี่เมนบ่ก็เดี๋ยวว่านอนโอ้ ยังถากินเข้าบ่อาาโอ้แมนคว่ำแมนคว่ำเออเห็ดขากไอลินเนาะลงมาพ่อไอซานอีกแล้วพี่น้องเพื่นอนามัยวัดไอซานคนรอผนวายาคอยไปลงไรเดอร์ว่าฉันยันผู้สาวเห็นยันผู้สาวหมักมาหอแจกเ่ยกับเป็นสีสวยสดงดงามเลยเดอ้อบานนี้เดอ้อ วันนี้สิไปต่อใส่ซิมก่อนพี่น้องเพิ่นกำลังลงมือเห็ดลงมือสางเอาของตอนนี้ฮะก็ได้ย้ายลักกับเทคานข้าขงล่างพี่น้องนี่น,นี่อันนี้ก็สิเน้นใบซิมอะไรพี่น้องพ่นลิบลีอยู่ในนาดินนะี่แหละ หัวหัวซิมเดินี่เด้อเพิ่นกะฮะกะเริ่มลงมือเหตดลงมือสร้างปนตกแล้วเพิ่นขึ้นซีเมนเพิ่นยุดบ่หรือเพิ่นถาอุปกรณ์เลยยังสารเล่าก็ยัง่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องสารเลาก็ลงมาอัปเดตให้พี่น้องเบ่งก่อนเอ๊ทางด้านนี้เพิ่นกะเริ่มลงมือเหตดแล้วประตูทางอันประตูก็สิมีอยู่สามดนเด้อพี่น้องด้ันทางนา แล้วก็ด้านทั้งขางเบื้องนี้แล้วก็ขางเบื้องใต้เบื้องซาราสิให้เบื้องเต็มหน้าจอก่อนแสงแดดก็เก,ก,กะกาขึ้นเลยเดอ้อนี่อะไรนี่อันนี้ก็มเม็นซิมบ้านสะขึ้นใต้เด้อพี่น้องเดอ้อนี่ซาลาลลงมาอัปเดตเพิ่นสางหัวซิมให้พี่น้องเบิง่งแต่ก็ยังโบทันสัมเร็จด,ดอกพี่นอ้องเพราะว่าเพิ่นก็ บางมือกับฝนตกเพื่นกับซีคอยๆเยเฮดไปเลยเรือ่อยอะไรพี่น้องให้ด,ด,ดูประตูกับซีม,มีสามด้านอันด้านเบืองใต้หันแล้วก็ด้านทั้งน,น้านี้แล้วกับซีม,มีด้านทั้งนี้ วัดว่า,ารามกับทางด้านนี่ก็มีแต่ห่มไม้พี่น้องอากาศก็เย็นสดชื่นเวลาลงมาหลอ,อกมาชมกับเย็นสบายแต่ก็มีใบไม้ใบ,ใบต่อใหมอะไรพี่น้องยามฝนฝนใบไม้มันก็สิลนสินส่วงลงมา <c oughs> น่เ <c oughs> พิ่นก็เริ่มลงมือสางเลยแหละเสาเนี่ก็สิเห็ดด้วยไม้ด้วพี่น้อง เสาในพื้นกระซิเห็ดด้วยไม้อนไนี่เด้๋นี่นมีแต่เสาไม้ทั้งนั้นเดอ้อนี่ทางด้านนี้ก็เดี๋ยวเพื้นก็ลงมือเห็ดในเสาอันนี้ก็เสาเดใเพื้นก็ตั้งไว้เทคานไว้เรียบร้อยเลยสิพามาบง่งมาส้มด้านหลังเดินไปนี่เด้อพี่นอ้องด้านหลังอันซิมอะไรนี่เมื่อกี้นี่เบื้องท้างขางแล้วก็ด้านทั้งหน้าไปนี่สิพาเบื้องด้านหลัง จังไนจังไนแสงแดดก็เริ่มกล้าวเลยพี่น้องพี่น้องภาพมันก็สิบอยากเห็นจ้าแจงปันใดก็ขอโทษขออภัยทำนลายด้วยพี่น้องเด้อนี่ในนี้ในซิมกับเพิ่นกำลังเริ่มลงมือเห็ดลงมือสร้างกันหัวนะพี่น้องในนี้ในย่อมกับท่นแล้วเด้อในนี้ย่อมกับท่านสำเร็จคือซีเมนเพิร์นธาเสาโคนเสาใหญ่อะไรพี่น้องดีเพิรนก็ ตั้งเสาหน่อยแล้วก็เทคานไปเป็นถีเรียบร้อยเลยเด้อ ตอนนี้ไม่ออกก็ฮักก็ลงมาคขำเพลพี่น้องกำลังสิตี้กองเพลงอะไรในเวลาคลือสิเม็นสี่สิบเอ็ดโมงเลยะไรสลาลงมากะสิบเอ็ดโมงเข่งพี่น้องวันนี้พี่น้องสลาอันสลาะซีผ้าพี่น้องมาเบิ่งกันผ้าพี่น้องผ้าอันเพิ่นควัดควัดเอาอะไรพี่น้องโมเมนต์ผ้ารอเลยเพิ่นควัดหินเอามาแต่ถ้าแขกเมืองเมืองหินบูนตั้งแต่ เดือนสิบสองที่ผ่านมาเพื่อนพี่น้องเดือนสิบสองปีที่แล้วนะตอนนี้เพื่อนกำลังสั่งอันอยังแนวมุ้งนะจะเล่าก็ว่าโบวินนี่เดี๋ยนี้เพื่อนกำลังสั่งอยู่กับสิเป็นพระอันอันเฮือนของพญาคมเสมออะไรพี่น้องในตอนนี้เพื่อนกำลังลงมือสั่งแนวมุ้งนะบบให้ฝนถือรือมันกับสิเป็นสนิมเป็นขี้ไข่ขาดนะว่าง่ายๆนี่ตอนนี้เพื่อนกำลังลงมือสั่ง ซึ่งเพิ่นก็ได้เอามาตอนเดือน12ปีที่แล้วนะเพิ่นเอามาแต่ท่าแข็งเมืองหินบูนผู้พี่น,อน,อมมน้องถ้าณิบุแมนถ้ารอเด้อพระเพิ่นขวดลายขวดหินเอาพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวน,น,นี้ตอนนี้เจ้าภาพเพิ่นก็กำลังลงมือเห็ดลงมือสางอยู่มาแต่ไส่ใ่ใครอาเามาแต่ท,ทังบ่เดียวว่าใครกม่ดูม่มันแท้ <laughs> ในเดนในเพิ่นกำลังลงมือสางอยู่พี่นอกก้องก็บไก่คือสิไก่ชั้มเร็จเลยแหละมื่อน,นี้โบมีสางลงมามีแต่เจ้าภาพเพิ่นหอวหาคำเสมอหัวหนี้าคำเสมอ, <c oughs> ม,มอกับไอตู่ <c oughs> ออเพิ่นกำลังลงมือเห็ดอัน,นยังเห็ดเสาบโบรู้เห็ดยังชลาวเขว่าโบเป็นเ้อเสาอันนี้เด้เพิ่นบอนชลาะนี่แล้วเสาอันมุงนี่เนาะ ฮะเสาเียง่เออเสบอก็เรียกว่ามุ้งห้สนิมขึ้นขี้ไข่ค่ะรมุ้งค่ะเ่เออเห็ดหัวข้างในบ่พญคำเสมอก็เรียกว่เห็ดหัวนิดหน่อยว้มันงามบเนามันมีกำแพงโอ้แห้งเลยหินนี่ขาไลกเดี๋ยวบงนทานตู พฮัตตูฮัตานาฮัตหนวดมาแน่โ้ฟันเอืองเนาะนี่นี่ก็พ่อเน่าครับเสมอนี่เจ้าภาพเพิ่นเจ้าภาพอันอันเพิ่นที่ว่าเอาผะมาแต่ทาแขกเมืองหินบุญเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นก็ร่างส่างอันมุ้งไว้อยู่นี่เลย อันนี้ก็เอื้อตูนเด้อพี่น้องนี่เอื้อตูนนี่แล้วก็เป็นอันน้องของอันเอื้อเวียงนะเอื้อเวียงกึ๋งะเด้ในในในลูกลูกพญาเวงลูกพญาเวงเ์ืล้วเราก็อยู่คูนคุ้มะคูนภูลีพี่น้องแล้วเราก็ลงมาลงมาเห็ดกินเห็ดอยากข้ามมันช่างเลยมันนี่ช่างมีชองคนแก้งเราไม่เต็มหมอนี่เอาเช่น้มีชาวชามชิปมีชาวชามชิปเนาะแก้งเราไม่เพราะว่าเต็มหม้อเน็่ได้สิกินหมด <laughs> เอาเข่าไปชาชาเอาเราโทรครับเขาเราเข่าอยู่ในนี้ <laughs> หันมาเบิ่งเพื่อช่วงก่อนมัเน,นี่ยมาเนี่ยค้นโบราณเนาะทั้งนั้นนี่ก็จะเป็นเพื่อช่วงใช่ไหนเพื่อช่วงอะไรพี่น้องอันนี้ก็หอที่เพิ่นเก็บเพื่อช่วงไว้เลยดีของเก่าของแก่อยู่ในวัดบ้านสะคึนเฮาพี่น้อง กะชิเมเนเพื่อสวงแต่เพื่อนก็บ,บรดเอาไปสวงหลายปีเลยลพี่น้องเพื่อนก็เก็บเขาสลาเขาฮอไว้่ให้ฝนห้ำพี่น้องนี่เอาไว้ให้ลูกให้ร้านเบิ่งให้เลเพื่อนกระบรดไปสวงมาหลายปีเลยเลยเก็บไว้ให้ลูกให้ร้านเบิง่งเขาฮอเขาฮงไว้่ให้ฝนตกใส่ฝนห้ำมนกระิีดอกสียังนะนี้แต่ว่าฮอหรือว่าสลานี่กะ ปวกกินชิฮักทับหัวเลยเลยพี่น้องนี่เเครื่องเก่าเครื่องแก่อยู่ในวัดบ้านสะคืนเฮาเบิ้งสื่อเพิ่นไว้ได้ๆนี่โอ้เหลี่ยมกลางในนางหงคำเด้อพี่น้องเหลี่ยมท้งข้อให้เป็นนางทองสาวนางทองสาวนางหงสางกำลังสางกำลังผักเถียงกินเข่าได้อาหารดีบุญนาะลงมาเรียงชางนะเนาะแกงนมไม้แกงนอไม้ แกงน้องไมสดๆกัะแซบอยู่ใดเด้อดึงหูสามเถื่อนังุณอยากออกคุณได้แกงน้อไม้หุงขาวเดิมเด้ออาหารบเาได้แกงน้งไม้หุงข่าวพี่น้องแกงน้องหม่ใหม่เออต้นใยอ่ปังใหญ่นึ่งหุงข่าวเื้อไปเตันี่เนาะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อผักเทียงได้มันี่ยานี่เลยกำลังจะกินข้าว วัดว่าอารามพี่น้องอันนี้ก็เป็นกุฏิเอ้อกุฏิบนพระสงสม,มเน,นพื้นนังพักนังเศ้าบนพื้นนอนอะไรพี่น,น้องบนพื้นอยู่อาศัยอะไรนี่เลย มาคนนี้ก็จะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เ้ยพี่น้องมาก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาลาว์หน่อยเดอ้อบ๊ายบายสบายดี